ซื้ออาหารมานั่งกินฟังดนตรีสดที่นะฮะนะหายากนะแบบนี้นะฮะในอุบลมีดนตรีสดกลางตลาดแบบนี้
บรรยากาศนะครับยามมื้อแลงครับ นะ
ครับผม
ต้องขอบ
โอ้มาแล้วนี่ไม่พ้นครับ อร่อยเลย อ้าว
ขอแบงค์ห้าร้อยสองใบได้ไหม
แซ่บๆครับ ปลาหมึกครับปลาหมึกย่าง สวยสวย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับ มา วันนี้ผมพามาเล่นมาเลาะนะครับตลาด สุนีบาซ่านะครับไปพาพี่น้องนะครับไปหาไปเล่นครับ มีอะไรอยู่แล้วกินหลายครับครับมื้อนี้ไปโอเคครับไปเบิ่งครับผม นะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ร้านข้าวหอมน้ำครับหน้าร้านครับ หน้าเวที
นั่งอยู่กับเธอนั้น เธอแอบสบตานั้นเธอมองมา
เลยครับ
ตาฉัน
คนเยอะมาก
โลกเกือบจะหยุดหมุนเขาเกือบตายไปแล้วใจ
สองหมื่นบาทนะฮะส่วน
เออนะบรรยากาศครับ
วันที่สิบหก พฤศจิกายนเดือนหน้ากลางเดือนหน้าเป็นฟรีคอนเสิร์ตของพี่เล็กเอซี่คาเฟ่แล้วกันนะครับผมอ่ะ
แซ่บ อ่า ขาหมู
บอกกิจกรรมครับ
พี่ปาครับพี่ปาครับเอ่อ
ชุดชุดเท่าไหร่ครับ
ขอแทรกนิดนึงนะมีคนส่งเข้ามาใน iPad นะ
เออ
รับเป็นตัวไหน
อ่ะ
มีเพลงมีส่งเพลงมีอะไรมาเยอะเลยแต่ว่าสะดุดอันนึงก็คือว่าเขาเขียนว่าชอบมือ
ดีคะหางหมูหรือว่าหมูกรอบดีคะ
ว้าว
กลอง
อ๋อเหรอ
อ่า
อ่า
เปิดใจให้ใครหรือเปล่าครับพี่
คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว
ทำไมฮะ
ผมเป็นแฟนกับมือกีตาร์ครับ
ตัวตัวนี้เท่าไหร่
เอ้า
เอาทั้งสองหรือว่าเอาชิ้นเดียวคะ
อย่าไปเฉลยเขาสิ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะอ่ะ
อ่า
บอกตัวจริงๆถ้าใครใครชอบผมนะก็
ครับ
ไม่มีอะไรมากนะฮะ
ครับ
ผมอยากกินหอยทอดเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไปทางหิวซะแล้ว
ขอบคุณด้วยกันถ้าจะเป็นคนรู้จักกันนี่แหละน่าจะเป็นคนรู้จักกันน่าจะไม่น่าไม่เพราะว่า
อ่า
AirDrop มันไม่สามารถระบุตัวตนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าใครส่งมาด้วยงั้นก็ขอบคุณด้วย
ครับ
อร่อยอร่อยครับ
แล้วกันนะครับ
แต่ได้ก็ดีนะครับหอย
อ่านักร้องเราก็ว่างนะฮะใครเป็นนักใครชอบนักร้องสามารถส่งมาบอกได้จริงๆจะส่งข้อความ
อ่าครับ
อะไรก็ได้เนาะใช่ไม่ต้องเกี่ยวกับเพลงก็ได้
โอนจ่ายสแกนนะครับ โอเคครับ
ครับ
โอ้มาแล้วนี่ไม่พ้นครับ อร่อยเลย อ้าว
ขอแบงค์ห้าร้อยสองใบได้ไหม
แซ่บๆครับ เอาจ้ะเอาอะไร
อารมณ์ในช่วงเวลานั้น
อร่อยนะครับ
ยังจนมาถึงช่วงเวลานี้ตรงป่านี้
โอ้ลูกชิ้นนะฮะ อร่อยนะครับ สุดยอดเลย แซ่บๆครับ นะครับ นะครับย่างบรรยากาศเนี่ยมาแรงครับผมครับ ร้านกับข้าวกับน้ำมาแรงครับ อำเภอลานสุนี นะ ของร้านตอนเย็นครับ ไป เยอะมากคนเยอะมาก ครับ อยู่ได้กินนะครับ ว้าว ปลาหมึกครับปลาหมึกย่าง สวยสวย กล้วยปิ้งฮะฝั่งนี้นะฮะ ว้าว กล้วยปิ้ง
ในช่องทางของ AirDrop ได้นะครับ
นะ
ชื่อว่า AirDrop ชื่อว่าอ่า iPad วงเล็บหกแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากฟัง
เราซื้อข้าวเหนียวไก่ย่าง
ถ้าเราเล่นให้ได้เราก็จะเล่นให้ฟังนะครับผม ครับผมนะก็ขอมาทางเป็น
สองไม้
iOS เนาะเป็น iPhone อะไรเงี้ยขอได้นะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็น Android ก็ เดินมาหาเราได้
ข้าวเหนียวสอง
หรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันสามารถพูดได้เลย
ครับ
ครับ เขียนใส่มือถือหรือชูขึ้นมาก็ได้ถ้าเป็น Android นะ
อะไรครับไปไปเรื่อยครับนี่อยู่ในกินครับไส้กรอกชีส
เวลาในช่วงกาลนั้น
ของกินอีสานเรา แซ่บ
ความเบิกบานเกิดขึ้นกลางใจฉัน
โอเคครับ
ณตรงที่แห่งนี้
อ่าอร่อยครับ
เดินทางมาด้วยความเหนื่อยล้า
และ อ่ะมาร้านไส้กรอกครับไส้กรอกอีสานนะครับ มีหัวลวดหลายแนวครับ ไปไปลงไปเรื่อยนะครับ
แม่งกูเล่นกันจัสตินบีเบอร์มึงมาต่อในห้างโอ้โหโคตรเข้ากันมากเลย
หอยแครง
เปลี่ยนมูดไม่ไหวเลยครับ
เปลี่ยนมูดไม่ทันนะเป็นไบโพล่าขอบคุณด้วยนะ
ชุดละร้อยป่ะครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะหาพยายามหาเพลงที่แบบใกล้เคียง
ครับผม
นะฮะสมมติถ้าชอบลูกทุ่งจริงๆ
เอาเอาชุดหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรามีบัตรคนซั่วไง
ครับ
ได้เราเพิ่งเพิ่งได้มาใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเคครับ
ครับ เขาขอเป็นเพลงแรกๆเลยนะ ใช่
ที่
อารมณ์เหมือนกำลังกินส้มตำอยู่บน
ได้มาแล้วครับหอยแครง
อ่าหอไอเฟลอะไรอย่างนี้
โอ้ย
ได้มาเยอะครับ ไป
ฉันได้กินข้าวก็หอม
พี่น้องไม่ได้
ลมพัดผ่าน
พอดีมีโอกาสนะครับมาแวะตลาด
ลงมาแต่ใส
ตลาด
เธอผู้ใดน้องผมได้ว่าสิเป็น
ลานไนท์บาซ่านะครับ ที่ลานสุนีนะครับ
งานแต่ง
เยอะมากนะครับ
สองสมีก็อีสิ่งซอยเธอเล่ามา
ไป นี่ครับผมไปไปเบิ้งครับพี่น้อง หลายครับไม่ยังได้กินครับ บอก ข้าว ขนม
สวัสดีชาวสายแดนครับสวัสดีเพื่อนครับ พวกเราคณะขวัญใจ
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็คงอำลาพาจากพี่จากน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องนะครับมาเลาะหาของกินใหม่นะครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับมานะครับพาพี่พาน้องมาเลาะนะครับผม ไปสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ